สวัสดีครับ พี่น้องเกษตรกรทุกท่านนะครับ แล้วก็พี่น้องที่รักในการเฮ็ดเกษตรทุกคนนะครับ มื้อนี้นะครับ ผมได้เข้ามาปลูกมันสำปะหลังนะครับ แปลงของผมเองนะครับ ปีนี้ปลูกไร่เดียวนะครับ พี่น้อง ปลูกพอได้พันธุ์ไว้นะครับ เพราะว่าปีกายนะครับ ปีกายเน่านะครับ เน่าหลายนะครับ บัดทีนี้มันขาดทุนบ่ได้นะครับ บัดทีนี้ปีนี้ก็เลยว่าจะปลูกเอาไว้ถ้าเอาพันธุ์นะครับ แล้วก็พักดินนะครับ เพราะว่ามัน 3 ปี ปลูกมา 3 ปี ปีนี้ปีที่ 4 ปลูกเอาแต่พันธุ์มันไร่เดียวนะครับ คันบ่เน่านี่ก็ได้หลายอยู่พี่น้อง แต่ว่ามันปีกายปีที่แล้วฝนมันดีนะครับ มันตกบ่เซา บัดทีนี้มันเน่านะครับ มันเน่าหลาย มันเน่าหลายมันก็บ่ได้หยังนะครับ ผมปลูกพอได้พันธุ์ไว้นะครับ พอได้บ่ถิ่มพันธุ์นะครับ พันธุ์นี้ก็เป็นพวงเพชรนะครับ แต่ว่าแปลงทางข้างเพิ่นก็เซาเบิดนะครับ แต่ว่าของผมยังปลูกไว้พันธุ์นะครับ หาเทื่อปีหน้าหรือว่าปีนี้นะครับ หาเทื่อปีนี้นะ ราคามันดีนะครับ ก็พอได้พันธุ์ปลูกนะครับ คันบ่ดีก็แล้วไปนะครับ ก็หาแนวอื่นมาปลูก เพราะว่าช่วงพวกผมกู้มันกันยาตุลานะครับ มัน 90 ตังค์นะครับ รถแรกๆ ที่ผมแก่ไป ที่พวกผมแก่ไปนะ มันได้ 90 ตังค์ 90 ตังค์ แล้วดีดขึ้นมา 95 ตังค์ แล้วก็บาทหนึ่งนะครับ ช่วงนั้นได้เปียก็ได้ 90 ตังค์ แล้วก็ได้หลายสุดบาทเดียวนะพี่น้อง บาทเดียว แล้วก็กันยา ตุลา พฤศจิกา พฤศจิกามากู้อีกนะครับ ดีดขึ้นบาท 10 ตังค์ แล้วก็ช่วงสุดท้ายพวกผมกู้ก็ได้อยู่ 2 บาท 10 หนึ่งนะครับ ส่วนเฮาสิมาได้ 2 บาท มันเฮาขนออกเบิดแล้วครับพี่น้อง มันเน่า คันเฮาเอาไว้ถ้าเขาดีดมันก็บ่ไหวนะครับ เพราะว่ามันเน่าหลายนะครับ แปลงนี้ของผมนะครับ ทั้งเบิดได้ 16 17 ตันเนาะ เพราะว่าปีพุ้นครับ มันได้เกือบ 20 กว่าตันนะครับ เพราะว่าปีนี้มันเน่าแฮงนะครับพี่น้อง เน่าหลายนะครับ อยู่นี่ของผมบ่มีเวลานะครับ ผมกู้บัดทีนี้ลำมันเก่าของผมน่ะ 2 เดือน ผมเลยบ่เอาเลยนะครับ ผมเอาตั้งแต่นี่ หม่องที่ผมเอาเทื่อสุดท้ายนะครับ ที่ผมเอาออก ผมตีไว้นึกว่าจะบ่ถึงตันนะครับ งานน้อยๆ นี่พี่น้อง ได้ตัน 3 นะครับ มันงานเดียวได้ตัน 3 แล้วก็มาหักออก 100 กว่าโลนะครับ ก็เหลือตัน 2 นะครับพี่น้อง ก็ถือว่าได้นะครับ หม่องนั้นเป็นโพน บัดทีนี้ผมค่อนนี่ ลำนี่ ผมค่อนแช่น้ำยาคืนหนึ่งแล้วเอาขึ้นนะครับ เอาขึ้นแช่ใส่กระสอบไป 2 อาทิตย์พี่น้อง <laughs> มันบ่มีเวลาเฮ็ดนะครับ เพราะว่าได้ไปเฮ็ดเล้านะครับ ได้ไปเฮ็ดเล้า บ่มีเวลา มื้อนี้มีเวลาผมก็เลยตอนเช้ายกร่องนะครับ เอารถอีแต๊กยก แล้วก็ตอนบ่ายผมก็มาเสียบเลยนะครับ อยู่นี่ก็จะ ที่ผมยกขึ้นก็หนึ่ง สอง 9 10 11 12 13 14 15 16 16 ร่องนะครับ มันก็ 10 สอบพอดีนะครับ 16 ร่อง ปลูกไปเอาพันธุ์นะครับ นี่นะพี่น้อง ดินก็แห้งคักนะครับ แห้งหลาย เพราะว่าปีนี้ฝนดี ฝนมากู้มันออกปุ๊บ บ่ได้ไถนะพี่น้อง มีแต่หญ้า มีแต่หญ้า บัดทีนี้พอมาไถก็แห้งเลยนะครับ ผมไถรอบเดียวนี่พี่น้องนี่ จ้างรถมาไถนะครับ รถคูโบต้า L50 ไถรอบเดียว ที่แรกว่าสิเอารถอันยันมามาไถอีกนะครับ ว่าสิมาไถพรวนรอบสองนะครับ บัดทีนี้ผมย้านเอามาพรวนมัน ย้านมันแห้งกว่าเก่านะครับ ผมเลยให้เพิ่นมาไถรอบเดียว แล้วผมก็เลยยกเลยนะครับ เพราะว่ากู้ปีก็สามสี่รอบนะครับไถ เพราะว่าช่วงกู้ปีมันก็ไถตุลา พฤศ ตุลานะครับ พอเฮากู้กันยาก็ไถตุลา ก็ไถอาทิตย์เว้นอาทิตย์นะครับ ก็หลายรอบ พอบัดทีนี้มาไถช่วงข้าวแล้วนะครับพี่น้อง มันแห้งคักครับ แห้งหลาย โอ้ ผมมายกมาสองไงทวนๆนะครับ แต่ว่าอัตราการงอกอยู่ในกระสอบก็ 50-50 นะครับ งอกก็ประมาณเคิ่ง บ่งอกก็เคิ่งนะครับ แต่ว่าอัตราการรอดก็มาลุ้นกันอีกเทื่อหนึ่งนะครับพี่น้อง เกิดส่ำใดเอาส่ำนั้นนะครับ เพราะว่าบ่ได้ซีเรียสแล้ว เพราะว่าคันมันคือจั่ง 3-4 บาท คือจั่งช่วงปี 2 ปีขึ้นหลังก็เป็นตาลุ้นอยู่นำ อันนี้คันเฮามาปลูก คันเฮาลงทุนหลายมันก็บ่ได้หยังนะครับ ส่ำเฮาเฮ็ดเฮาได้แต่ทุนคืนนะครับ กำไรก็บ่ได้เลย ก็ส่ำเฮาเฮ็ดเอาแต่ทุนเฮาคืนซื่อๆนะครับ นี่นะครับพี่น้อง ก็ปลูกพอได้พันธุ์ไว้ พอได้บ่ถิ่มนะครับ คันถิ่มไปก็เสียดาย พี่น้องเกษตรกรที่ปลูกมันก็หันปลูกอ้อย ปลูกอ้อยก็จักสิได้บ่ได้พี่น้อง อันน้ำเชื่อมน้ำตาลเขาก็ส่งบ่ได้จักจั่งใด หาปลูกแนวใหม่พุ้นครับ นี่ครับ ของผมก็ ปีนี้ก็เอาลงไว้ไร่เดียวนะครับพี่น้อง ไร่เดียว ไร่เดียวสับถี่ๆเลย เพราะว่าคุปีผมเสียบ ผมสิเสียบเกือบ 80 เกือบ 90 เกือบเมตรพุ้นนะครับ ผมเสียบต้นนี้แล้วไปต้นพุ้นเลยคุปี ปีนี้ปลูกเอาพันธุ์ก็เสียบถี่จัดเลยนะครับ บ่หัวก็ได้บ่ได้ก็ซ่างนะครับ ว่าแต่ได้ต้นไว้นะครับ พี่น้องทางที่เพิ่นกู้กันยาตุลาที่เพิ่นปลูกทันนะครับ ก็ช่วงนี้ก็กำลังงามแตกพุ่มนะครับ คุปีของผมก็ตุลา พฤศจิกานี่ก็เริ่มเขียวแล้วครับ แต่ว่าปีนี้เทิงนาเทิงอันนี้นะครับ หลายอย่างนะครับ มันเฮ็ดนำบ่ทันนะครับ ก็เลยปลูกช่วงนี้นะครับ ที่แรกว่าสิปลูกก่อนปีใหม่นะครับ ก็บ่ทันอีกนะครับ ก็ได้มาปลูกพี้นะ ตั้งหลังปีใหม่มาเป็นอาทิตย์นะครับ ดินก็แห้งนะครับ แห้งคัก ก็บ่เป็นหยังนะครับ ก็ปลูกไปนะครับ ปลูกไปพอได้พันธุ์ไว้นะครับ ทางผมก็แฮ่งบ่มีลานแป้ง ลานโรงแป้งนะครับ เพราะมีแต่ลานมันรวมนะครับ ก็ขายรวมกัน ก็ถือว่าหนักอยู่นะครับ หนัก คันเขาวัดแป้งนี่ก็สิไคนะครับ เพราะว่า ก็สู้กันต่อไปแล้วครับพี่น้องเกษตรกรมันสำปะหลังนะครับ นี่นะครับ มื้อนี้พาพี่น้องเข้ามาเบิ่งนะครับ ปีนี้ก็ไร่เดียวนะครับพี่น้อง กู้ปีก็ 4-5 ไร่นะครับ ปีนี้ก็ปลูกพอได้พันธุ์ไว้ เกิดบ่เกิดก็ค่อยว่ากันนะครับ ได้ส่ำใดก็เอาส่ำนั้น คันบ่เกิดก็เดือน 6 ฝนตกใหม่ก็จั่งค่อยหาแนวอื่นมาลงนะครับ แห้งแล้งครับ ตอนนี้ก็หนาวนะครับ ยามคืนก็หนาวหลาย ยามมื้อเช้าก็เที่ยงพู้นนะครับ เที่ยงก็ยังหนาวอยู่นะครับ อีกจักหน่อยก็ 4-5 โมงแลงก็เริ่มหนาวอีกนะครับ นี่นะครับ เพราะว่า แต่ว่าหมอกแฮงนะครับ หมอกแฮง แต่ว่าต้นไม้ต้นซุมนี้มันเจอหนาว มันก็ชะงักนะครับ มันก็ใหญ่ช้านะครับ แต่ว่าน้ำหมอกนี่มันก็แฮงอยู่ แต่ว่ามันก็คาหนาวคือกันนะครับ นะครับ หม่องหญ้าผมก็เสียบไปเลยนะครับ <laughs> หญ้าก็หลายแฮง เพราะว่าปีกายผมก็เทิงนานะครับ เทิงบ่ได้มาเอาหญ้า แทกหญ้ารอบเดียวผมก็ปล่อยเลยนะครับ ถือว่าเอาหญ้าบ่ได้ คู่ปีผมก็แทกสามสี่รอบนะครับ เดือนละรอบ ปีกายก็แทกหญ้ารอบเดียว ใส่ปุ๋ยกบ แล้วก็บ่ขึ้นมาอีกเลยนะครับ ขึ้นมาก็คือกู้ นี่นะครับพี่น้อง พาพี่น้องเข้ามาเบิ่งนะครับ มันสำปะหลังพวงเพชรนะครับ ปลูกไว้ถ้าเอาพันธุ์นะครับ ไร่หนึ่ง เดี๋ยวผมสิขึ้นมาอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งเรื่อยๆนะครับ อีกจัก 10 กว่ามื้อนะครับ ว่ามันสิโป่งดีบ่นะครับ เนาะ ดินก็บ่โลโคเคกไปเลยนะครับ ผมยกหม่องหญ้าหม่องยูผมก็เสียบไปเบิด เอา ท้ายนี้นะครับ บ่มีหยังหลาย พาพี่น้องเข้ามาเบิ่งมันสำปะหลังพวงเพชรของผมนะครับ ว่าสิได้ส่ำใดนะครับ จั่งค่อยมาอัปเดตกันอีกต่อไปนะครับ ท้ายนี้บ่มีหยังหลายนะครับ ก็ขอฝากพี่น้องใส่กดไลค์กดแชร์พ่อแม่กันแล้วกันเด้อครับ ท้ายนี้ก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ